โดนนับ8ไปแล้วครับก้าวหน้า ครับยกที่3ครับ หันล่างไปโอ้โดนหมัดย่อ ว่าไงครับ โอ้ดูแล้วน่าจะไม่รอดนะก้าวหน้า ตายไปครับ โอ้ยขุนศึก ไปไป ปุกไปครับ <laughs> โอ้ยหล่นไม่หล่นครับ โอ้ระฆังช่วยไว้ครับ เอาละมาชมกันต่อครับ โอ้ยจะครบยกหรือเปล่าครับ ตอนนี้เสียงเงียบไปหมดแล้วครับ ไม่มีคนเล่นแล้ว โอ้ได้ใหญ่ด้วยนะขุนศึก โอ้ศอกขวาเข้าขมับเลยครับ แต่โดนไม่เต็มนะ โอ้โดนหมัดเหมือนกันครับ เริ่มแล้วเริ่มมีเสียงเฮแล้วครับ เริ่มแล้ว โอ้ยโดนสวนมาตรง ศอกขวาครับก้าวหน้า หันล่างไปโอ้ยมาตรงโอ้ย แต่ยังนิ่งอยู่ครับขุนศึก โอ้โดนสองทีติดเลยนะ หันล่างไว้ครับ ยัดเข่าขวา โอ้มาตรงไปโอ้ยโอ้ยบนสลับล่าง แม่ทุ่มลงไปครับก้าวหน้า ไปครับเดินต่อครับก้าวหน้า โอ้ยโดนหมัดแรกแล้ว หมดยกครับ เอาละมาชมกันต่อยกสุดท้ายครับ โอ้ตอนนี้ไป100 200เลยนะต่อผลศึก น้ำเงินก็ฉีด3 ล้านนะตอนนี้โอ้โห คิดดูขาดไม่ขาดแล้วอาชีพ3 ล้านนะ โอ้แล้วพลิกมาได้นี่ประวัติศาสตร์แน่นอนครับ ไปประวัติศาสตร์แน่นอน3 ล้านเอาหน่อย โอ้ทีมหมัดไร ไปครับเดินต่อก้าวหน้า ไป ตอนนี้ต้องหมัดศอกอย่างเดียวแล้ว ต่อยไว้ต่อยไว้กัดฟันต่อยไว้ต่อยไว้ ไปโดนนับนะเอายก3นะ เอาตัวแทบไม่รอดครับก้าวหน้า ราคาก็เลยไปไวอะ เสียงเงียบแล้วครับตอนนี้ ศอกขวาไป แม่ขุนศึกยังนิ่งอยู่ครับ ต่อยไว้เดินต่อยไว้เวลายังมี แม่ขุนศึกไม่แลกแล้ว ถีบออกไป ไปต่อยต่อ เอาหน้า ต่อยต่อ โอ้ยต่อยหมัดไว้ โอ้เรียบร้อยเลยครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้ ช่วงแรกๆนี้ก็เอาตัวไม่รอดครับก้าวหน้า แน่นอนครับกรรมการหันไปทางมุมแดงครับ เป็นขุนศึกครับเอาชนะคะแนนเจ้าก้าวหน้าไปได้ครับ โอ้โหยัง ไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ